ลูกอายุ44ปีได้สมรสกับชายญี่ปุน่นชื่ออ่านยากจังเลยได้เปิดร้านอาหารชื่อว่าบ้านคุณตาที่จังหวัดโตเกียวประเทศญี่ปุน่นตอนนี้ลูกจำความได้ว่าพอลูกจำความได้ พ่อ,อก,กับแม่เนี่ยทะเลาะก,กันทุกวัน oh. เออจำแม่นจัง oh. ทั้งคู่ดื่มเหล้า oh. สูบบุรีแม่จะจับปลามาทำอาหารก็หนอุนจะจับตะกแตนขูดไส้เดือนเพื่อน,นำมาตกปลา oh. แล้วก็ทำทำนบสองฝั่งเพื่อการไม่ให้ปลาออกแล้วก็วิดน้ำไม่แห้ง oh. เพื่อจับปลา oh. แม่ชอบทำปลาสด ทำประกอบอาหารเพราะว่าเนื้อปลาจะหวานบางทีแม่ก็เอาปูนาโยนกข้าไปนในกองไฟเลยเวลานึ่งปลาเอาฝาปิดได้ยินเสียงดิ้นอยู่ในหมอ้อคลุกคลักแต่เป็นปลาไหลก็จะเอาเชือกผูกปลาไหลกับเงือกไว้ปลาไหลดิ้นบิดตัวจนตัวงอและก็มัดเอาไว้กับต้นห่อย เอาใบคอยลูดเมื่อปลาไหลออกแล้วก็สับเป็นน,น่อนๆลูดทั้งๆท,ท,ที่ยังเป็นๆอยู่เพื่อเอามาทำผัดเผ็ดบ้างเราจะนั้นแม่ก็เลี้ยงเป็ดไปใต้ถุนบ้านแล้วก็ไปจับหอยโขมาให้เป็ดกินเวลาษาจีหรือตรุจีนแม่ก็จะไผ่พ่อเชือดคอเป็ดไก่พอ,อ,อ <laughs> พ่อ,อ,ะอ,ะ <laughs> พอจะถอนขนเป็ดที่คอ เป็ดมันก็ทําตาปริบปริบพ่อก็เลยต้องปล่อยเป็ดตปโดยไม่เคยเชียดเองเลยแม่แม่เองก็ไม่กล้าแต่ก็ยังไม่เลิกความพยายามแล้วเป็ดให้คนอื่นค่าแทนตัวทําแบบนี้เป็นประจำจนกระทั่งพ่อตายแม่ก็เป็นแม่ครัวต่อไปได้ไม่นานเพราะแพ้ปูน เนื่องจากปูนทําให้ขาบวมแล้วต้องกลับมาค้าขายที่บ้านแม่กับสามีคนแรกมีลูกชายด้วยกันสี่คนพอสามีคนแรกกลับไปเมืองจีนพร้อมกับลูกชายสองคนคือลูกชายสองคนไปเมืองจีนอีกหนึ่งคนให้ญาติเลี้ยงแล้วอยู่กับแม่เพียงหนึ่งคนแม่จึงไม่ได้เจอลูกชายสามคนแรกอีกเลยแม่เคยบอกว่าอาจจะเป็นกรรมตอนเด็กๆชอบปีนต้นไม้ ไปเอาลูกนกในรังของมันจึงถูกพลากลูกไปมีมัางไหมใครสนๆอย่างนี้มึง,งกับสามีคนที่สองคือพ่อของลูกเองแม่มีลูกสามคนเป็นชายหนึ่งคนหญิงสองคนเมื่อมีลูกชายคนโตอายุได้เก้าว,วันก็มีเหตุยกลูกให้เขาไปอีกแม่เลิกดื่มเหล้าสูบุรีตอนที่ลูกอายุประมาณสิบหกสิบเจ็ดปี เมื่อ,อยุประมาณห้สิปีแม่ก็ป่วยหนักเพราะใกล้จะหมดเลือดได้แต่นอนสมทำอะไรก็ไม่ได้รับประทานอะไรก็ไม่ได้แม่บ่นว่านแน่นเจ็บหน้าท้องทำอะไรไม่ได้เป็นเวลาสองอาทิตย์กว่าต่อมาแม่ก็ประสบอุบัติเหตุตอนแม่ทำต้มแกงพลาดตกลงไปนั่งอยู่ในหม้อกแกงที่กำลังเดือดอยู่นาน Mm hmm. oh. กว่าจะลุกได้กระบมไปหมดต้องทรมานเป็นเดือนๆกว่าจะหายเนื่องจากเป็นเบาหวานด้วยจึงหายช้าจากนั้นแม่กับประสบบัติเหตุอีกคือหน้าแข้งไปกระแทกกับประตูรถสองแถว oh. เป็นแผลเล็กๆแต่กระเพาะแม่เป็นเบาหวานแผลจึงกลายเป็นหนองปวดจนเดินไม่ได้ต้องเข้าโรงพยาบาลถูกคว้านเนื้อออก จากแผลเล็กก็กลายเป็นแผลกว้างแม่มักจะไปหาพวกเจ้าเข้าทรงบางทีก็ไปขอหวยบางทีก็ไปทำของเล่นของใส่ลูกสะพ้ยเพราะแม่ไม่ชอบลูกสะพ้ยเอามากมา oh. ก่อนเสียชีวิตแม่ทรมานเกือบหนึ่งเดือนเพราะวันโรคเบาหวานแต่ก็มีพี่สะพ้ยที่คอยดูแล พี่สบยบอกว่าแม่บ่นว่าเจ็บคอถึงท้องร้อนไปทั่วเหมือนโดนไฟเผาทั้งวันทั้งคืนอาบน้ำวันละเจ็ดแปดครั้งอาหารก็ทานไม่ค่อยจะได้ทานได้แต่อาหารขาวๆเวลาเจ็ปวดจนทนไม่ได้แม่จะทุบที่หน้าอกตัวเองดึงผมตัวเองตอนหลังผมร่วงมากท้องก็อืดขึ้นป่องก่อนเสียชีวิตแม่ได้ขอโหสิกรรมพี่สบาย วันที่เสียชีวิตอาการหนักมากัสสาว่าเป็นเมือกเหม็นคาวมากหายใจไม่ออกแน่นอ,อกอึดอัดอยู่นานคุณแม่ของพี่สะพ้ยซึ่งเป็นแม่ชีก็มาดูแลแล้วก็ได้เอาสร้อยคอหลวงปู่เหรียญหลวงปู่วัดปากน้ำมาสวมคอบอกให้แม่ไปดีเถิดอย่าก,กังวลอะไรเลยแม่นอนอยู่บนตักของพี่ชายซึ่งบอกให้แม่นึกถึงบุญได้ไปนั่งสมาธิทุกๆวันแล้วบอกแม่ไม่ต้องเป็นห่วง แม่เงียบแล้วก็หมดลมไปสับสนไม่ใช่อ่านอย่างนี้ตั้งแต่แม่เกิดมามีความลำบากตลอดชีวิตหลังจากแม่เสีย,สยชีวิตลูกตั้งใจสร้างพระประธานถวายหลวงปู่วัดปักน้ําให้แม่หนึ่งองค์เพื่อเอาไว้ประดิสถานที่วัดปักน้ําแต่วัดปักน้ําไม่มีที่ประดิสฐานจึงทําพิธีถวายแล้วก็นาองค์พระประธานไปประดิสถานที่วัดแถวประจินบุรีแถบชายแดน จึงได้มีโอกาสทอดผ้าป่าที่วัดนั้นด้วยในขณะที่ไปทอดผ้าป่ามีการดื่มสุราสังสรรค์มีอาการเมาอยู่ที่วัดลูกเจอเพื่อนท้าจึงจุดธูปสาบานว่าตอนนั้นเมาแล้วนะจะช่วยสนับสนุนให้วัดนี้เจริญกว่าเดิมแต่หลังจากนั้นลูกก็ไม่ได้มีโอกาสกลับไปที่วัดนั้นอีกเลยหลังจากแม่ตายไปแล้วกระดินลนเลี้ยงชีพมาที่ญี่ปุ่น แล้วก็ได้แต่งงานกับสามีชาวญี่ปุ่นได้เปิดร้านอาหารไทยเมื่อปี2539มีลูกค้าคนหนึ่งมาโอนเงินเพื่อสร้างองค์พระธรรมกายประจำตัวสององค์ลูกจะมีความสนใจเดือนตุลาคมปี2539หลานชายของลูกได้เสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุลูกกลับไปร่วมงานศพหลานชายเสร็จงานศพก็ได้บอกกับพี่ชายว่ามีวัดชื่อวัดพธรรมกายอยู่แถวจังหวัดปทุมธานี ีการสร้างพระปฏิสถานจึงวระทวัดได้สร้างองค์พระให้คุณพ่อคุณแม่และหลานในวันนั้นเป็นวันต่อเสาเข็มต้นสุดท้ายมหธมาธรรมกายเจดีที่26กันยายน2539จะได้ลูกก็กลบไปญี่ปุ่นเพื่อค้าขายต่อจะได้รู้จักกระสูนปฏิบัติธรรมโตเกียวจะได้นิมนต์พระมาทำบุญที่ร้านไปร่วมกิจกรรมท่อกระถินผ้าป่าต่างๆ สร้างองค์พระธรรมกายไปจำตัวให้คุณพ่อคุณแม่และญาติชักชวนลูกค้าให้สร้างองค์พระด้วยจะได้รับหนังสือเดิมไปสู่ความสุขได้อ่านเรื่องคุณยายตามหาพ่อทำให้กลัวบาปเพราะลูกก็ขายหเหล้าด้วยแล้วก็ดื่มเองมา20กว่าปีแล้ว<อ>เวลาที่ลูกกลับมาเมืองไทยก็ได้ชวนพี่ชายเลิกดื่มเหล้าหันหน้าเข้าหาวัดสั่งสมบุญ บุญที่ลูกได้ทำมาอุทิศส่วนกุศลให้คุณแม่คือสร้างองค์พระธรรมกา,ายประจำตัวระบอกบุญประมาณห้าสิบองค์สร้างเสาคำมหาธรรมกายเจดีย์ องพระแกงกลางทั้งทำเองและบออบุญประมาณ30องสาธุบุญกระถินวิหารหลวงปู่กระถินพระราสองห้าสี่ห้าธุบุญวิหารคุณยายและสร้างบุญทุกๆบุญที่วัดและที่ศูนย์ตัวเกียวไม่เคยขาดเลยสาธุปัจจุบันลูกได้เข้ามาสร้างบารมีในศูนย์ตัวเกี่ยวโดยมีหน้าที่เป็นแม่ครัวหลักของที่ศูนย์ตัวเกี่ยวทุกวันลูกมีความตั้งใจจะสร้างบารมีติดตามพระเด็พระคุณหลวงพ่อคุณยายพระเด็พระคุณหลวงปู่ให้จนกว่าจะสุดชีวิต ถลูกมีบุญพอจนถึงวันนั้นต่อจากนั้นไปก็เป็นคำถามคุณแม่ของลูกมีบุพกรรมอย่างไรชาตินี้คุณแม่จึงลำบากและต้องทำปาณาติบาตมากเหลือเกินคุณแม่ละโลกแล้วไปไหนคะแล้วทำอย่างไรลูกจะสามารถช่วยคุณแม่อยู่ในภพภูมิที่มีความสุขยิ่งขึ้นได้เจ้าคะทำไมคุณแม่ไม่ชอบหน้าผิดสไยในตอนแรกแต่ว่าช่วงคุณแม่ป่วย ก็ได้ไปีศาจไพคนนี้แหละที่คอยดูแลก่อนจะละโลกคุณแม่ก็กล่าวคําขอคำมาพี่สจายจะมีผลหรือไม่คะทําไมลูกที่เกิดกับสามีคนแรกจึงไม่ได้อยู่กับคุณแม่แลวทําไมลูกจะเกิดจากสามีคนที่สองคือพ่อของลูกจึงได้อยู่คุณแม่คะคุณพ่อของลูกตอนนี้ละโลกแล้วไปอยู่ที่ไหนเจ้าคะลูกจะช่วยท่านได้อย่างไรตอนนี้ลูกไม่สบายมากแขนไม่มีแรง ร่างกายอ่อนเพลียหมอที่ญี่ปุ่นบอกว่าลูกต้องพักนานหลายเดือนมิฉะนั้นจะไม่หายแต่ลูกต้องรับบุญเป็นแม่ครัวหลักในกระสุนโตเกียวลูกควรจะตัดสินใจอย่างไรดีลูกจะบาปหรือเปล่าคะที่จุดทูบสาวบานไว้ที่วัดนั้นแต่ไม่ได้ไปทำํำเพราะปัจจุบันลูกมาสร้างบุญที่วัดพระธรรมกายแทนเจ้าค่ะ <laughs> นี่ก็เป็นคำถามก็ฝ <laughs> <laughs> ันในฝันฝ <laughs> <laughs> ันในฝัน <laughs> <laughs> คุณแม่ตายด้วยวันลโรคเบาหวานแล้วก็โรคอื่นๆวันละโรคนะไม่ใช่วันละโรคเจ็ดวันเจ็ดโรคไม่ใช่งไงนตั้งแต่ป่วยไข้แม่ก็เห็นภาพที่ตัวเองทำปานนาติบาต<อ>ที่ทำอาหารแบบข้าพิสดารคือต้มเปรตปลาไหลอปูโยนใส่กองไฟเป็นต้น ซึ่งตัวเองก็ได้รับผลกรรมปัจจุบันที่ประสบบิเหตุจําได้ไหมตกมาในหมออน้อแกงเลยและทุกทรมานมากก็เพราะกรรมปานนติบาตท,ที่ตัวเองทำเอาไว้ในปัจจุบันจึงได้เห็นกรรมของตัวเองและเห็นคตินมิมิตมืดมืด<อ>แม้ลูกชายจะบ่อยนึกถึงบุญก็นึกไม่ออกเพราะหูอื้อมืดไม่ได้ยินเสียงอะไรแล้วตอนนั้น ก็เลยวูบลงไปเลยในมหานรกขุมที่หนึ่งชื่อสันชีวะตรงนั้นไปก่อนเพราะทำปาณาติบาตมากซึ่งจะต้องลงไปอีกหลายขุมเพราะผิดศีลทุกข้อทำกรรมหลายอย่างผิดศีลหลายข้อทำกรรมหลายอย่างแต่ว่าจะเริ่มต้นี่สันชีวะก่อนสันชีวะคือขุมที่หนึ่ง ก็ไปเป็นสัตว์นรกตัวใหญ่มหืมมาทีเดียวภูเขาย่อมเล็กๆถูกนายนริยะนิระยะบาลจำได้ไหมตัวดำใหญ่น่งยักษ์ลังสีดำในมหานรกนี่มืดร้อนไฟกับสีดำถูกนายนริยบาลฆ่ามาราทอนฆ่าแบบมาราทอนคือหลายรูปแบบ เช่นเอามีดสับเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยแล้วก็ตายพอกายมาต่อรวมกันก็ฟื้นขึ้นมาใหม่คือสับเป็นชิ้นชิ้นชิ้นแล้วพอเอาไววะต่างๆมารวมกันด้วยอํานาจวิบากกรรมก็เกิดเป็นกายขึ้นมาใหม่พอฟื้นขึ้นมาก็ถูกจับโยนลงไปในหม้อที่ฝังอยู่ในพื้นเหล็กพื้นมันเป็นเหล็กใช่ไหมพื้นเหล็กร้อน แล้วมีหม้อฝังลงไป oh. เป็นหม้อเดียวยักษ์ oh. คือเป็นหม้อส่วนตัว oh. Oh. แต่ว่าตัวใหญ่ห oh. ม้อใหญ่กว่าตัว oh. ถูกต้มจนเปื่อยจนตาย oh. แล้วก็ถูกลากขึ้นมาใหม่พอ oh. ขึ้นมาก็ฟื้นฟื้นก็เอาเผากับโยนกับปในกองไฟ กองเพลิงสีดำๆคล้ายโยนปูเข้าไปในเตาพอตายแล้วก็ฟื้นก็ถูกลากเอามาแหวกตั้งแต่คอถึงท้องลากเอา,เอ,าเอาวัยวะภายในออกมาแล้วก็เอาเหล็กร้อนสีดำใสลงไปแทนแล้วเย็บปิดเหล็กร้อนนะแทนอวัยวะเย็บปิดพอตายแล้วฟื้นก็ถูกถลกหนังลอกออกไปทั้งตัว แล้วก็ถูกเสียบด้วยเหล็กเอาไปย่างไฟในกลองเพลิงสีดำสลับไปมาอย่างนี้หลายรอบถึงได้เรียกว่าฆ่ามาราธอนหลายรูปแบบเอามืองไหมละ่ะไม่เอาครับจะต้องทนทุกทรมานอย่างนี้อีกนานอพอพ้นจากนี้ก็ไปลงขคมบริวานใน,ในสัญชีวะและล่งขุมอื่นต่อ ท่องในมหาลโกชาตินี้ที่แม่มีชีวิตลำบากแล้วต้องมาทำปนานานอธิบายก,ก็เพราะชาติในอดีตแม่ทำทานมาน้อยไม่ค่อยจะได้ทำแหละ<อ>ชาตินี้ก็ขาดกัลยาณมิตรแนะนำอีกอเพราะชาติในอดีตแม่ไม่ได้ทำหน้าที่กัลยาณมิตร<อ>คือไม่ทำด้วยตัวเองแล้วก็ไม่แนะนำให้คนอื่นก็าทำ<อ>แลยไม่มีบุญที่ชาตินี้จะเจอกัลยาณมิตรไปแนะนำ<อ>ให้ทำบุญ<อ>เพื่อจะได้พ้นจากวิบากกรรม เห็นไหมถ้าไม่ได้ทาบุญเป็นกัลยาณมิตรแล้วก็บุญนี้ก็ไม่มีโอกาสบรรดาลถ้าเกิดเราคิดเองไม่ได้ก็จะไม่มีใครมาช่วยแนะนำให้เราคิดอัตรออันตรายแม่เคยเป็นรากสดคือยักษ์ชนิดหนึ่งรากรู้จักไหมรากสดรู้จาราราสราขอไก่สบสเสือไม่ใช่รากมาสดสด ไม่ใช่ลางไปเลือดสดๆไม่ใช่นะ่เป็นชื่อยักษ์ชนิดหนึ่งดุร้ายมากจึงมีใจคอโหดไม่ได้ก่อนมาเกิดเป็นชาตินี้นะพอมาเกิดมาเป็นมนุษย์ไปลากสดคนจึงชอบทําปานาธิบาตเหมือนตอนไปลากสดคล้ายๆมะม่วงยังไม่ลืมต้นมันยังไม่ลืม วิญญาณเก่าวิญญาณหลากสุอยากฟังต่อไหมต่อครับแม่เป็นคนมักโกรธแล้วก็พร้อมที่จะโกรธได้กับทุกๆคน<อ>ในกรณีกับพี่สะพ้ายเพราะในอดีตเคยเป็นเพื่อนกันแต่ผิดใจกันกันกบพระผู้ชายโ,<อ>โดยคิดว่าเพื่อนออกมาแย่งแฟนของตัวทั้งๆท,ที่ผู้ชายไม่ได้ชอบตัวเลย แต่ไปชอบเพื่อน oh. ชาตินี้ก็เลยไม่เคยจะถูกชะตา oh. กับลูกสะพ้ยแต่ว่าโกรธฝ่ายเดียว oh. ลูกสะพ้ายก็ไม่ได้โกรธหรอก <Okay. S 2> พอชาติแล้วก็ไม่ได้โกรธ <Okay. S 2> ชาตินี้ก็ไม่ได้โกรธแล้วก็เป็นสะพ้ยด้วยก็ต้องเอาใจแม่สามี <Okay. S 2> แม่แม่ขอโหสิกรรมไปแล้วก็ตามกรรมก็เบาบางบ้าง <Okay. S 2> ก็จะต้องรับกรรมนี้ต่อไปคือกรรม จะลดความรุนแรงลงที่ไปขอเขามานะแต่ไม่ได้หมดเหตุที่ลูกที่เกิดจากสามีคนแรกไม่ได้อยู่ด้วยกันก็เพราะว่าเป็นกรรมปัจจุบันที่ภากลูกภากครอบครัวแม่ลูกสัตว์ต่งตางๆนะแล้วก็เอาทำปาฏิบัติก็มีแล้วก็อีกประการหนึ่งสามีคนแรกก็ไปมีภรรยาใหม่แล้วที่เมืองจีนกับกรรมที่พาก ชีวิตสัตว์พระครอบครัวก็เดค,คุณพ่อส่วนลูกปัจจุบันกับพ่อสามีคนที่สองนะที่ได้อยู่กับแม่เพราะว่ามีบุญกรรมร่วมกันมาได้ทำบุญทำกรรมร่วมกันคุณพ่อของลูกก็ไปเช่นเดียวกันไปตกมหารตนรกเหมือนกัน แต่ว่าไปเริ่มต้นจากคุมห้าก่อนขุมอื่นเพราะไอ้ตรงนี้แรงแล้วผิดศีลทุกข้อเลยแม่น่ะหลายข้อแต่แม่เริ่มขุมที่หนึ่งก่อนแต่พ่อเริ่มขุมที่ห้าก่อนเป็นสัตว์รกตัวใหญ่ถูกนายนรยยบาลกรอกน้ำกรดเพราะชอบดื่มสุราเนี่ยก็ไปได้ของที่ชอบ แต่ว่าแรงกว่าดีกรีแรงกว่าดินก็ไปแล้วละลายตายแล้วก็ฟื้นพอฟื้นก็ถูกจับกรอกกันใหม่อย่างนี้เรื่อยไปเรื่อยหมดความชอบเมื่อไหร่ก็หมดการกรอกรเนี่ยหมดกรรมเมื่อไหร่ก็จะเป็นอย่างนั้นกรรมปัจจุบันของลูกสาวที่ส่งมาเนี่ยที่ปวดแขนมือขวาเมื่อยมีแรง ก็เป็นกรรมปัจจุบันที่ขาดสัตว์ทำอาหารคล้ายๆแม่น่ะแต่ก็ไม่มากเท่าแม่อีกทั้งกรรมขายเหล้าขายสุราทำให้คนอื่นมึนเมาขายความมึนเมากับ,บดื่มเหล้าเองด้วยบวกกรกร,รมในอดีตที่เคย,เคย,เ,คย,เ,คยเคยใช้มือทุบตีพ่อแม่แล้วก็อีกกรรมหนึ่งคือทำแทงจะแก้ไขได้ก็ต้องทำบุญต่อไปอีก อย่าท้อใจอย่าน้อยใจนะลุงนะเพราะเป็นคนช่างน้อยใจง่าย<อ>ให้ทำใจให้ผ่องใสปฏิบัติธรรมให้เขาถึงพระธรรมกายบุญก็จะได้ช่องเขาไปช่วยแก้ไขหนักก็เป็นเบาเบาก็หายแต่ถ้าใจคุณมัวท้อใจเอ่ยน้อยใจเอ่ยไม่ทำบุญเอ่ยบาปจะได้ช่องจะหายช้า ถ้าทำใจดีๆให้ใจใสๆใสใอยู่ในบุญบุญก็จะช่วยให้เจอหมอดียาดีแล้วต้องอดทนในการสร้างบารมีเพราะยังมีระเบิดเวลาอีกหลายลูกนะลูก<อ>นะที่ทยอยกำลังจะส่งผลอยู่<อ>นี่มันระเบิดไปลูกหนึ่งก่อนอนี่อีกหลายลูกแต่ถ้าอยู่ในบุญบุญก็จะช่วยผลจากสิ่งเหล่านี้ได้แต่ถึงอย่างนั้นก็อย่าขังบนใจไปนะลูกนะ ให้สู้ชีวิตต่อไปโดยการทำแต่สิ่งที่ดีๆสมาทานศีลทุกวันนะจ๊ะจะได้พ้นจากวิบากกรรมแล้วก็อยากจะไปช่วยอยากช่วยตัวเองก็ดีอยากช่วยพ่อช่วยแม่บุญธรรมดานี่ยมันไปไม่ถึงนะลุงนะพ่อกับแม่อยู่ในมหานรกต้องบุญพิเศษไปด้วยอาการพิเศษช่วยด้วยวิธีพิเศษคือ ต้องเข้าถึงธรรมกายถึงพระรัตนตรัยในตัวและก็ศึกษาพระวิช,ชาธรรมกายเหมือนคุณยายอาจารย์ของเราเนั่นแหละจึงจะไปช่วยได้ที่สาบานไว้ว่าจะไปทําบุญวัดนั้นนะสาบานไว้ที่ไหนก็อย่าลืมไปทําที่นั่นด้วยนะลูกนะไม่อย่างนั้นจะเสียสัจจะถ้าเราทําแล้วไปทําวัดนั้นแล้วเราก็จะได้สบายใจว่าเราได้ ให้สัจจะไว้แล้วเราก็ต้องทํแเราก็ทํเท่าที่วัฒกรรมกายควบคู่ไปด้วยก็จะได้บุญมหาศาลนะจ๊ะาาเพราะฉะนั้นอย่าท้อใจนะลูกนะอย่าน้อยใจเครื่องแค้นในโชคชะตาอะไรเลยสร้างบุญต่อไปจะวิบากกรรมแล้วก็อดทนเอาบุญแล้วก็ทำทำให้มันสม่ำเสมอแล้วอธิษฐานจิตไปเรื่อยๆปฏิบัติธรรมะไปทำใจให้ใสๆอยู่คุณมัว แล้วเราก็จะได้พ้นวิบากกรรมหลวงพ่ออยู่ทางนี้ก็จะช่วยอธิษฐานจิตให้ลูกได้เข้าถึงธรรมะเร็วๆนะลูกนะสาธุ